วันนี้นะคะจ๋าจะมาทำเมนูซุปมะเขือเทศค่ะ เชื่อว่ามีหลายๆคนเลยที่รู้สึกว่า เอ๊ะ เรากินผักไม่พอแน่ๆเลย เพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดก็คือปั่นค่ะ ทำเป็นซุปมะเขือเทศค่ะ รับรองว่าวันนี้เราจะได้ประโยชน์จากผักอย่างเต็มที่แน่นอน มะเขือเทศเชอรี่หรือว่าบีจินก็จะหวานหน่อยค่ะ ไลโคปีนในมะเขือเทศอะค่ะ ถ้าเอาไปทำให้สุก เราจะได้ประโยชน์จากมะเขือเทศมากกว่ากินดิบ จ๋าจะเอามะเขือเทศทั้งหมดเนี้ยไปอบก่อนในเตาอบ ในช่วงที่เรารอมะเขือเทศค่ะ เราก็จะผัดหัวหอม ผัดด้วยไฟอ่อนนะคะ ผัดไปกับน้ำตาลนิดนึงปลายช้อน ไฟอ่อนๆใจเย็นๆผัดนานนิดนึงให้มันเกิดกระบวนการคาราเมลไลซ์ของหัวหอมขึ้นมานะคะ พอผัดหัวหอมไปจนมันสลดดีแล้วนะคะ จ๋าก็จะใช้เป็นนัทเมกเพื่อดึงกลิ่นรสของหัวหอมขึ้นมานะคะ เติมน้ำ บางคนอาจจะใช้น้ำซุปที่เรามีอยู่ก็ได้น้ำซุปไก่น้ำซุปผัก ถ้ามีขาเห็ดเหลือเราจะใช้ขาเห็ดไปทำน้ำซุปเป็นน้ำซุปผักก็ได้ ไม่มีก็สามารถที่จะใช้น้ำเปล่าได้เช่นกันค่ะ ก็เอามะเขือเทศที่เราอบเสร็จแล้วเนี่ยลงมาปั่นกับน้ำซุปหัวหอมนะคะ ใส่ใบเบซิลลงไปด้วยนิดนึงค่ะ จะเอา sourdough เนี่ยทากับน้ำมันมะกอกแล้วก็จี่กระทะ เสร็จแล้วเราจะเอากระเทียมมาขูดๆบนขนมปังที่ปิ้งเสร็จแล้วมันก็จะได้ความกรอบของขนมปังแล้วก็มีกลิ่นกระเทียมนิดหน่อย
ว้าวมันดูดีมาก
ยังไม่ทันเปิดเลยอะ
งดงามโอ้ยน่ากินมากเลยอะกราเซีย
เวอร์จริงๆ
เฮ้ยอันนี้ดีจริงดีตกใจเลยอะหอมกรอบกระเทียมเลยอะ อร่อยจริงๆ
แม่อยู่แม่ตีเลยนะเมื่อกี้